ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาส่งมอบนะสู่ X Series ให้กับลูกค้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยครับผมปุ้ยครับผู้จัดการฝ่ายขายครับมีปัญหาเรื่องการใช้รถไม่ได้รับความสะดวกตัวผมได้ตรงนะครับการเป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีครับ
ดีเนาะอันนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่บ้านหมี่ครับ
บ้านหมี่อ๋อครับบ้านหมี่เนาะอันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ
หมื่นสามครับ
หมื่นสามออกได้จริงเนาะ <laughs> ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เอ่อของผมเป็นพนักงานบริษัท
พนักงานบริษัทก็ใช้เงินหมื่นสามเนาะออกรถเนาะโอเคได้ครับขอถ่ายรูปไปที่ระลึกหน่อยครับ
เดี๋ยวคุณแม่นี่ก็ได้
แบ่งมาเลยครับรับคุณโอเค
อ่ะเดี๋ยวไปใกล้ๆเลย
ขอนิ้วโป้งหน่อยครับ เรียบร้อยครับเดินทางก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมแทงหวยป้ายแดงนะ
ตัวตรงนะแม่ห้าเก้าแปด
<laughs> ได้เลยได้เลย <laughs> ได้เลยครับ <laughs> เฮ้ย
คนนั้นก็อยู่นี่นะ เอาไว้ไหมอ่ะ เอาไว้ด้วยค่ะ เอาไว้เลยเนี่ย ต้องเอาไว้นี่แหละ โอเคแม่ สวัสดีค่ะ มีอะไรโทรหาเขาได้เลยนะคะ ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาส่งมอบพร้อมกันนะครับกับเจ้าตัว All New ISUZU X Series นะครับตัวนี้เป็นตัวสีดำเนาะราคา แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมแม็กชุดแม็กเวลแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ส่งมอบเรียบร้อยนะครับ พนักงานโรงงานนะครับนี่ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับออก นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ